สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จากการทำคลิปแนะนำการ Query เก็บคะแนนแยกห้องแล้วก็เรียงเลขที่อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีคำถามนะครับถามว่า แยกห้อง เรียงเลขที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้านักเรียนสอบหลายครั้งเนี่ย เราจะให้เรียงคะแนนสูงสุดด้วยได้ไหมนะครับคำตอบมันได้นะครับ ก็จากคลิปนี้นะครับที่ มีคน ชมไปเยอะนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ มีคำถามหลายคำถามที่ถามไปแล้ว แต่สำหรับคำถามนี้นะครับคงต้องทำคลิปให้นะครับ จาก สมาชิกท่านนี้นะครับ ถามนะครับ นอกจากเงื่อนไขเรียงเลขที่แล้ว เราสามารถใช้สูตรเรียงคะแนนต่ออีกเงื่อนไขได้ไหมครับ เพราะบางครั้งให้นักเรียนทดสอบ 2-3 รอบ เพื่อเอาคะแนนสูงสุดครับ ทีนี้ก็เลยจุดประกายให้ไปหาความรู้ตรงส่วนนี้มานะครับ ก็เลยจะวันนี้ก็ทราบแล้วก็เลยจะมาแนะนำนำเสนอต่อนะครับ เพื่อเป็น ความรู้ให้กับท่านอื่นๆนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้แยกเป็นห้อง2/1 2/2 2/3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ก็เลย สอบในข้อมูลตัวอย่างนี้นะครับ เราก็ให้สอบ ยกตัวอย่างเป็นเลขที่4นะครับ อันนี้เราเงื่อนไขเราก็คือเราให้เรียงเลขที่นะครับ ดึงข้อมูลจากห้องมา ตามห้องมานะครับ แล้วก็เรียงเลขที่นะครับ ตอนนี้เรียงเลขที่เรียบร้อยแล้ว เขาเรียงเลขที่4ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่ได้เรียงคะแนน เนื่องจากว่า ในข้อมูลต้นฉบับเรานะครับ ครั้งไหนทำก่อนก็จะอยู่บนนะครับ ครั้งหลังทำได้มากก็อยู่ล่างทำได้น้อยก็อยู่ล่างอีกนะครับไม่ได้เรียงไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะใช้เงื่อนไขในการ เรียงเลขที่เสร็จแล้ว แล้วก็ให้เขาเรียงคะแนนด้วยนะครับ โดยต้องทำอย่างนี้นะครับเรามาดูที่สูตรเดิมของเราก่อนนะครับ Query การตอบแบบฟอร์มอันนี้อันเดิมเลยนะครับ ทีนี้ order by G นี่นะครับ order by G ASC นี่ก็คือการเรียงตามเลขที่จากคอลัมน์ G นะครับ เรียงจากน้อยไปมาก ให้เราแก้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ให้เราแก้ตรงนี้เป็น order by เรียงคะแนนก่อนนะครับ order by B นะครับ order by B แล้วก็ เป็น DESC นะครับ DESC เพื่อให้เรียงจากมากไปน้อยนะครับ โอเค ตอนนี้เรา สนใจในส่วนนี้นะครับ เรียงคะแนนจากมากไปน้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราทำแบบนี้ครับ เราจะเรียกมันว่า Sub Query นะครับ หรือ Query ซ้อน Query นั่นเองนะครับ เมื่อเรา Query ข้อมูลชุดนี้มาแล้ว โดยการเรียงคะแนนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามา Query ซ้ำอีกรอบหนึ่งโดยการพิมพ์คำสั่งเข้าไปด้านหน้านี้นะครับ QUERY นะครับ แล้วก็วงเล็บครับ โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนของข้อมูลนะครับ เราจะเป็นชุดนี้นะครับ คือข้อมูลที่เราเอามาใช้นะครับ พอส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับ เราคั่นด้วยคอมมาตรงนี้นะครับ คั่นด้วยคอมมา หลังจากคั่นด้วยคอมมานะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่ง select นะครับ แล้วก็เดี๋ยว copy ตรงนี้มาก็ได้นะครับ select where นะครับ where คอลัมน์ไหนครับให้เรามาค้นหาที่คอลัมน์2นะครับ ในที่นี้นะครับคอลัมน์ B ให้เรามาค้นหาที่คอลัมน์ B นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดตรงนี้นะครับ ให้เรามาค้นหาที่คอลัมน์ B ตรงนี้นะครับ แต่ในคำสั่งที่ query ถูกซ้อนกันอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้ การเรียก คอลัมน์อีกแบบหนึ่งนะครับ เราต้องเรียกว่า c เรียก col 2นะครับ col 2นะครับ พอเรานับอย่างนี้ครับ A ก็เป็น 1 B ก็เป็น2นะครับ ให้เราเรียก select ดอกจันเลือกข้อมูลทั้งหมดที่ คอลัมน์2มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ก็คือใครที่ได้คะแนนเท่ากับ 0 ขึ้นไปนะครับ ให้เรามาค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ไป order by ได้เลยครับ order order by อะไรครับทีนี้เมื่อกี้เราเรียงใน query ชุดในนี้นะครับ query ชุดในนี้เรียงคะแนนจาก มากไปน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องมาเรียง by G ตรงนี้นะครับ เรียงคะแนนเรียงเลขที่จากน้อยไปมากนะครับ แล้วนี้ order by ที่เดี๋ยวนับก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 order by G order by G หรือคอลัมน์ที่ 7 เราก็ต้องเรียกชื่อคอลัมน์ใน query ชั้นในชั้น query อีกชั้นหนึ่งนะครับว่า col 7 นะครับ order by col 7 แล้วก็ A S C นะครับ เพื่อจะให้เรียงจากน้อยไปมากนะครับจากนั้นนะครับมาดูตรงนี้เราขาดอะไรอีกนะครับ โอเคเราก็ คอมมานะครับทีนี้ ถ้าเราใส่ สุดท้ายนะครับ หลังจากคอมมานะครับ ให้เราใส่เลข1นะครับ เพื่อจะเอาส่วนหัวมาด้วยนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บได้เลยนะครับ แล้วก็ enter ครับ มีข้อผิดพลาด อ๋อ ขออภัยนะครับ ไม่ได้ใส่ฟันหนูตรงนี้นะครับก็ปิด โอเคนะครับ เอาไว้ด้วยอ่ะทีนี้ เรามาเช็คสูตรกันก่อนนะครับ สูตร Query ด้านในนะครับ มา Query ชั้นที่ 1 เพื่อกรองคะแนนสูงสุดเพื่อกรองคะแนนเรียงตามคะแนนก่อนนะครับ นี่คือ Query ด้านในนะครับ Query ที่อยู่ขั้นแรกที่เราค้นหา ส่วน Query ชั้นที่2นะครับก็มีคำสั่ง Query ตรงนี้นะครับ นี่คือชุดข้อมูล แต่นั้น select ดอกจันก็คือเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ where ที่ไหน where คอลัมน์ที่2นะครับ คอลัมน์คะแนนนั่นเองนะครับ มีค่ามากกว่า 0 จากนั้นเมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เราให้คำสั่ง Query นี้ เรียงตามคอลัมน์ที่ 7 หรือคอลัมน์ที่เป็นเลขที่นะครับ โดยเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ASC แล้วก็เอาส่วนหัวมาด้วยนะครับ พิมพ์เลข1ใส่เครื่องหมาย double quote ด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ลืมไปนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ แล้วก็ enter ครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับทีนี้เรียงเลขที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เลขที่ 4 มี 4 ครั้งนะครับ เรามาดูว่าเขาเรียงถูกต้องไหมนะครับ โอเคนะครับ จากคำถามที่ถามว่า เมื่อเก็บคะแนนแยกห้องเป็นห้องห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจะสามารถเรียงเลขที่ แล้วก็เรียงคะแนนด้วยได้ไหมนะครับทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับเลขที่ 4 มีคะแนนสูงสุด แล้วก็นำคะแนนส่วนนี้ของเลขที่ 4 ไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การแนะนำการใช้ประยุกต์ใช้ Query ซ้อน Query นะครับหรือ Sub Query นั่นเองนะครับ โดยการกรองข้อมูลนะครับแบบ 2 เงื่อนไขนะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ